เฮ้ยทุกคนเห็นตัวไอ้ข้างหน้าปะที่มันยิงกันอะโคตรวุ่นวายเลย ดูนะดูนะ เออไอ้เหี้ย sniper ไอ้สัตว์ได้ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องแล้ว ไอ้ sniper ได้ The death is coming for you เป็นแบบว่าความตาย
กำลังมาหามึงแล้ว กูมาแล้วโดน แดกแม่งไอ้สัส
ตายซะไอ้เหี้ย อ่าฮะกูเจอหม้อกูเห็นหม้ออยู่ล่ำไล่อะกูกัดแดกแม่ง ตาย แอะ ผีชีพ โอ้เมื่อกี้น่าจะกัดหมอหาหมอไม่เจอ เฮ้ยเจอเหยื่อ เจอเหยื่อวะ ฉันเจอเหยื่อวะ แดก
มั่ง
เป้าหมายแป๊บเจอเหยื่อแล้ว
ความตายมาหามึงแล้ว แดกมั่ง
ตายแล้วไอ้เหี้ย เออเจอว่ะเจอว่ะเจอคนเปรี้ยวซ่าวะ ยังไงวะ ตอนนี้ภารกิจสุดท้ายของเราคือการพังทำลาย จะโดดเวนนี่เพราะฉะนั้นตัวป่วนของอย่างเราต้องจัดการ ไป ไอ้เหี้ยทหารมึงแบบมึงเปรี้ยวอ่ะมึงเท่อะมึงหล่อมาดิ
ไอ้มึงหล่อครับ มึงเท่
ตายซะไอ้สิความตายมาหามึงแล้วเออข้างหน้าข้างบนข้างหน้ามึงโดนมึงเสร็จกู เอาตายแล้วเหรอเฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน เอาไงวะ
ผมไม่หล่อครับมันมึงหล่ออย่างเงี้ย
โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยใครมาโดนแก๊สพิษเรานี่เจอเป้าหมายแล้วรอจังหวะนี้เราทนไป ไอ้เชี่ยนี่มันกำลังสบายใจเฉิบเว้ยมันคิดว่ามันมีใครเห็นมันเว้ย เราไปหามันแล้ว
โดนแดกมึงหล่ออย่างเงี้ย
งำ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 ตายไอ้เหี้ยเอ้า โอ้โหมันมีเพื่อนไม่เป็นไรเราสายพีชีพ ไอ้เหี้ยมันเท่มันหล่อ เราหาทางไปแป๊บเจอกูแน่ นี่หน่อย ผมรอดักเลยคนข้างบนเนี่ย เฮ้ยอะไร
มันมึงหล่อครับแดกแม่งงำงำงำ
นี่นี่ แดกแม่งเออขออีกตัว มาดิครับ ต่อให้3 รุม 1ไอ้เหี้ย